สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาลสอง อนุบาลสาม โรงเรียนบ้านไร่ดอน และก็สวัสดีผู้ปกครองอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูแพรอีกเช่นเคย ในทุกๆวันศุกร์เราก็มีนัดกันคือกิจกรรมเกมการศึกษานั่นเองค่ะเด็กๆ กิจกรรมเกมการศึกษานะคะ มีกฎกติกาง่ายๆ เด็กๆสามารถเล่นคนเดียว หรือเล่นร่วมกับผู้อื่นก็ได้ สามารถตอบคำตอบได้ด้วยตนเอง แล้วก็ยังฝึกทักษะทางด้านต่างๆอีกด้วยค่ะ วันนี้เราจะไปต่อฝาขวดน้ำกันเป็นรูปพี่ตุ๊กตาเต่ากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยคุณครูแพรนับฝาขวดน้ำกันก่อนนะคะว่าวันนี้เราจะใช้ฝาขวดน้ำทั้งหมดกี่ฝา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห วันนี้เราจะใช้ฝาขวดน้ำทั้งหมด สิบสาม ฝานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อเป็นรูปพี่เต่านั่นเอง เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามารู้จักวัสดุอุปกรณ์กันก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์อย่างแรกของเราก็คือกระดาษหรือสมุดนั่นเองนะคะ อย่างที่สองก็คือฝาขวดน้ำจะเป็นฝาสีอะไรก็ได้ชนิดอะไรก็ได้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ อย่างที่สามก็คือสีจะเป็นสีเทียนหรือจะเป็นสีไม้ก็ได้ค่ะ สี่ก็คือดินสอ แล้วก็ห้าคือยางลบนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเล่นเกมการศึกษาพร้อมๆกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมการศึกษากันเลยนะคะเด็กๆ อย่างแรกเลยให้เด็กๆนำดินสอ มาเขียนหัวข้อว่าเกมการศึกษา หัวข้อถัดไปคือตุ๊กตาเต่า แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลและระดับชั้นของตัวเองนะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาเริ่มต่อฝาขวดน้ำเป็นรูปพี่เต่ากันเลย พี่เต่าของเราใช้ทั้งหมด สิบสาม ฝา ฝาแรกเลยก็คือหัวพี่เต่า หนึ่ง ต่อไปเราจะมาต่อตัวพี่เต่ากันนะคะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนนี้เราก็ได้หัวและตัวไปแล้วทั้งหมด แปด ฝานั่นเอง ต่อไปเรามาใส่หางให้พี่เต่ากันก่อน เก้า ต่อไปเรามาใส่ขาให้พี่เต่ากันเลย สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม โอ้โห ได้ทั้งหมด สิบสาม ฝาแบบนี้ เดี๋ยวเด็กๆ ลองมานับพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ ว่าทั้งหมดเราใช้ไปทั้งหมดกี่ฝา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ฝานั่นเองค่ะ พอเด็กๆต่อเสร็จแล้วเด็กๆก็ให้ผู้ปกครองถ่ายรูปให้คุณครูแพรวนะคะ เสร็จแล้วเราเก็บฝาขวดน้ำขึ้นเลย พอเราเก็บฝาขวดน้ำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆนะคะ วาดรูปพี่เต่าลงไปในกระดาษแผ่นนี้ออกมาแบบนี้เลย แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ เด็กๆอยากระบายสีพี่เต่าเป็นสีอะไรก็ได้ แล้วก็ให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปส่งคุณครูแพรวนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลย
โอ้โห พี่เต่าของครูแพรวก็สวยมากๆเลย เด็กๆต่อฝาขวดน้ำได้สวยเหมือนคุณครูแพรวไหมนะ อย่าลืมถ่ายรูปภาพการรายงานตัวมาฝากคุณครูแพรวดูด้วยนะคะ ว่าเด็กๆทำได้สวยขนาดไหน คุณครูแพรวรอชมผลงานสวยๆของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับกิจกรรมเกมการศึกษานั้น ก็จะช่วยพัฒนาทางด้านต่างๆของเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ทางด้านร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการหยิบการจับอุปกรณ์ต่างๆนะคะ และช่วยพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กให้เด็กๆดียิ่งขึ้น สองนะคะ ทางด้านอารมณ์จิตใจของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็จะมีสมาธิสติตลอดเวลานะคะ แล้วก็จะมีจิตใจที่อ่อนโยนด้วยนะคะ สาม ทางด้านสังคมนะคะ หากคุณพ่อคุณแม่ร่วมเล่นด้วยนะคะ เด็กๆนะคะ ก็จะมีปฏิสัมพันธ์ต่อผู้อื่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็สี่ ทางด้านสติปัญญา เด็กๆจะรู้จักการคิดวิเคราะห์การสังเกตแบบนะคะ แล้วก็การทำตามแบบความคิดรวมยอดมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะจากกันไป คุณครูแพรวก็ฝากเด็กๆไว้ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ในการป้องกันตัวเองจากผลภัยจากโรคโควิดนั่นเอง คือ หนึ่ง การเว้นระยะห่าง สอง การสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ สาม นะคะ การล้างเจลแอลกอฮอล์นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย